สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินทอดถวายณวัดแหลมใต้จังหวัดฉะเชิงเทรา นายประกอบธนวรางกูลอัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานโดยมีพระครูธรรมธรจำลองโรจนธรรมโมเจ้าอาวาสวัดแหลมใต้รับมอบผ้าพระกฐินพระราชทานพร้อมด้วยนายณัฐพงษ์สงวนจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราข้าราชการทหารตำรวจและพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมในพิธี โดยสำหรับยอดเงินร่วมทำบุญในครั้งนี้มีจำนวน หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบเอ็ดบาทเก้าสิบห้าสตางค์เพื่อเป็นการอุปถัมภ์พระสงฆ์ที่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสให้ได้รับอานิสงส์ตามพระวินัยและเป็นทุนในการบูรณปฏิสังขรณ์พระอารามและเพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาการทอดกฐินเป็นประเพณีที่พุทธศาสนิกชนได้ยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลาช้านานตั้งแต่ครั้งพุทธกาลโดยเป็นการรวมพลังแห่งความสามัคคีทั้งกาย วาจาและจิตใจในการสร้างกุศลสร้างความสุขของการอยู่ร่วมกันในสังคมรวมทั้งเป็นการจรรโลงและส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้มีความมั่นคงดำรงถาวรสืบไป